สวัสดีครับมื้อนี้ลุงกระดาษ มีที่ดินแปลงงามๆแปลงน้อยๆแปลงเหมาะๆมาฝากเป็นของขวัญปีใหม่นะครับเด้อ พื้นที่สี่ไร่เต็มครับเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอแล้วพร้อมโอน เป็นป่าเต็มพื้นที่ครับ เพิ่นสิขายยกแปลงห้าแสนห้าหมื่นบาทครับเพิ่นโอนให้เรียบร้อยครับราคานี้ ไปไปเบิ่งแปลงกันเลยครับ นี่เป็นด้านทางหน้าแปลงครับติดกับทางลูกรัง ทางนี่ก็กว้างดีครับหกเมตรเจ็ดเมตร ก็ไปมาสะดวกสบาย ด้านหน้าแปลงนี่เป็นด้านทางทิศเหนือครับ ที่ติดทางนี่ เจ็ดสิบเจ็ดเมตรครับนี่ เนี่ยเขตก็เห็นชัดเจนอยู่ แต่ว่ารถไถใหญ่รถแทรกเตอร์ มาไถสวน ตำหลักลม เดี๋ยวเข้าไปข้างในจึงเบิงนั่นนะครับเดี๋ยวเห็นอยู่ เสาคอนกรีตนี่แหละ นี่เป็นด้านหน้าแปลง ที่จริงมันทางมันกว้างอยู่ครับ หญ้าโป่งหุ่มเซื่อๆหญ้าเพกโป่งหุ่มแล้วก็ต้นไม้น้อยๆประมาณ เจ็ดหรือแปดเมตรนี่แหละครับทางนี้ ที่ตั้งแปลงก็ อยู่พื้นที่ของบ้านดอนดูตำบลต้นผึ้งอำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครครับ ก็ไกลจากเสาไฟฟ้านี่ประมาณจักกิโลหนึ่ง ไฟฟ้ายังมาบ่ฮอดกิโลหนึ่ง ไปบ้านที่ใกล้ที่สุดนี่ก็ ประมาณจักสองกิโล ใกล้บ้านโคกสามัคคีครับ แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ของบ้านดอนดู เป็นป่าเต็มพื้นที่เลย ไกลจากหมู่บ้าน ดอนดูไกลจากท่าลาดยางนี่ประมาณสี่ สี่กิโลครึ่ง สี่กิโลกว่าๆถึงห้ากิโลนี่แหละ เลยสวนผักหวานผมขึ้นมานี่ละ จากทางลาดยางขึ้นมาหาแปลงนี่ก็เป็นทางลูกรัง เส้นดอนดูนาจาน ก็ไปมาสะดวกสบายครับทางก็ง่ายอยู่ ทางก็กว้างดีพร้อม แล้วก็โซนนี้ก็มีพี่น้องมาอยู่แหละครับ อยู่กับห่างๆเนี่ย แต่ว่ามาอยู่ประจำ อยู่ประจำทั้งปีเลยเบิด เบิดแล้งเบิดฝนเลย เนี่ยเขตทางด้านหน้านี่ครับเจ็ดสิบเจ็ดเมตรฮอดหลักนี่ครับ เสาคอนกรีตเสาปูนนี่แหละ เห็นอยู่บ่ อาจจะบ่ชัดเนาะเบิ่งในกล้องอาจจะบ่ชัดแต่ว่าเบิ่ง เบิ่งตัวจริงเห็นอยู่ นี่ยังบ่เป็นหัวนะครับเด้อนี่เป็นแนวเขต นี่เป็นแนวเขตครับ แล้วก็จากจากแนวเขตนี่มาหาหัวนี่ครับ เพิ่นกันไว้เพิ่นเหลือไว้เป็นทางครับ ทางลงไปแปลงของของเจ้าของผู้เพิ่นสิขายนี่ล่ะ เพราะว่าผู้เพิ่นสิขายนี่เพิ่นมีดินแปลงหนึ่งอีกอยู่ทางใต้ ถ้าขายแปลงนี้แล้วมันสิบ่มีทาง เพิ่นก็เลยจงทางไว้นี่ ก็ ประมาณสิบเมตรครับทางลงไปแปลงทางใต้เพิ่น แปลงข้างเคียงทางด้านทิศตะวันตก ก็เป็นป่าน้อยๆ นี่ก็เป็นหลักเขตทางด้านทิศตะวันตกครับ เสาปูนนี่ละ เสาปูนนี่มันบ่ทนน้ำรถไถครับรถไถใหญ่ เขาเจ้ามาไถสวนตำหักเบิด แต่ว่าเงามันยังฝังดินอยู่ จากแนวเขตนี่ไป ไปหาหัวนี่ประมาณจะเจ็ดแปดเมตรครับนี่ คือเพิ่นเพิ่นกันทางไว้เพิ่นจงทางไว้ลงมาแปลงของเพิ่น นี่ แปลงของเจ้าของเก่าคือแปลงนี้ครับนี่ ถ้าเพิ่นขายแปลงสีไร่แล้วมันสิบ่มีทางเข้าเพิ่นก็เลยกันทางไว้ ให้เข้าใจกันเนาะ ด้านข้างนี่ยาวหกสิบห้าเมตรครับ แล้วก็ด้านด้านข้างหลังแปลงนี่ยาวแปดสิบเจ็ดเมตร แปลงใกล้เคียง แปลงของเฮานี่ก็คือเป็นของเจ้าของเก่าเพิ่นนะครับนี่ เพิ่นปลูกหมาก หมากอึ ปลูกหมากฟักทองครับ แถวนี้เฮ็ดสวนหลาย ใบสวนหมากอึสวนหมากโม่สวนหมากฟัก สวนมะเขือเทศ น้ำเพิ่นก็ใส่น้ำสระครับเพิ่นขุดสระไว้ บางเจ้าก็ เจาะบาดาลใส่เสมอ ก็พออยู่ครับใส่น้ำ บ่ว่าสิใส่ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนบ่ว่าสิเอามาใส่ มาใส่อาบใส่หยังก็พออยู่ นี่ด้านหลังแปลงมาหอดนี่แหละครับนี่หอดเสาปูนเสานี่ หลังนี่ที่มันบ่ล่มก็คือมันมันแปลน มันแปลนรถไถเห็นก็เลยบ่ต่ำ หลักอื่นมาอยู่ป่าอยู่หกรถไถบ่เห็นต่ำไปเบิด หลักโฉนดเห็นชัดเจนนะครับนี่ ด้านหลังนี่ก็คือ ด้านหลังนี่ความยาวแปดสิบเจ็ดเมตรครับ แล้วก็ด้านข้างทางทิศตะวันออกนี่ ยาวหกสิบห้าเมตร ข้างเคียงก็เป็นสวนมะอึครับ พื้นที่ของเฮาสี่ไร่ก็ เป็นป่าเต็มพื้นที่เลยครับ ป่าก็มีเบิดทุกไม้ ไม้น้อยไม้ใหญ่ ส่วนหลายแล้วสิเป็นไม้หั่ง ไม้หั่งภาษาไทยว่าไม้ไม้รัง ไม้หั่งไม้จิก ไม้เสือก หลักๆก็สิประมาณนี้ละ ที่เป็นต้นใหญ่แล้วนี่ ต้นใหญ่ก็บ่หลายปานใดดอกบ่หนาปานใด แล้วก็ทั้งพื้นนี่เป็น เป็นไม้ติ้วครับ ไม้ติ้วไม้ป๊อต้องหอย จุไม้ซุมนี้สิบ่สิใช้ประโยชน์บ่ได้ จุไม้น้อยๆนี่ นี่ไม้ป๊อต้องหอยครับ ถ้ามาถางมาทำความสะอาดพื้นออกนี่ก็มันก็สิแปลนก็สิโล่งดี ทำให้เราจะปลูกไม้เสริมอีกก็ได้คือกันนี่ ปลูกไม้เศรษฐกิจไม้ดีๆไม้ที่มีราคา ปลูกเสริมเข้าไปนี่มันก็สิหนาขึ้นครับ พื้นที่สี่ไร่ขนาดกระทัดรัดครับ บริหารจัดการง่าย บ่ได้ลงทุนหลาย ราคาก็จับต้องได้ สี่ไร่ห้าแสนห้า ค่าใช้จ่ายเพิ่นออกเองทั้งเบิดโอนให้ทั้งเบิด เห็นว่าป่าน้อยๆนี่ก็ ยามฝนนี่ก็เป็นแหล่งอาหารนะครับ ว่าจะเป็นดอกกระเจียวว่าจะเป็นปลาเห็ด เห็ดดินเห็ดละโงกเห็ดปวกออกเต็มเลยแหละครับ ยามเห็ดนะ แล้วก็ แมงครับ ยามแล้งนี่ก็มีจักจั่นแหละครับนี่เจ้าน้อยกับจักจั่นห้องสนั่นเลยแหละนี่ ก็เป็นแหล่งอาหาร เข้ามาในนี่ก็ ร่มรื่นดีครับเย็นดี มาในป่ามีห่มมีเงานี่ อ้าวท่านถ้าท่านใดสนใจ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับอยากได้รายละเอียดอย่างกัด ถามสอบถามเข้ามาได้ครับเด้อ เรื่องรูปโฉนด เลขที่โฉนด หรือราคาประเมินรูปแปลง ผมสิลงให้ท้ายคลิปนะครับ ไปเบิ่งที่ท้ายคลิป ถ้าสนใจก็ติดต่อมาถามสอบถามมาที่เบอร์ลุงอาจนี่แหละครับ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม สอง สอง ศูนย์ ห้า สาม บันทึกเบอร์ผมไล่ก็คือรถดอกลายลุงอาจนี่นะครับ เอาถ้าสนใจกัดเฝ้าๆนะครับเด้อ ขอฝากที่ดินแปลงเหมาะกระทัดรัดแปลงงามๆแปลงนี่ละเป็นของขวัญปีใหม่ กับหวังว่าก็จะถือใจ แฟนๆของช่องซื้อขายที่ดินทุกคนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ โจะโจะไว้ซ้ำนี้ก่อน สำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้เนาะ คลิปหน้าพอกันไหม ขอบคุณมากสวัสดีครับผม